หุ้นเด่น DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับคุณเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สัปดาห์นี้หุ้นเด่นตัวไหนที่น่าเก็งกำไรผ่าน DW บ้างคะ
ก็ผมไกด์อย่างนี้ละกันเวลาที่สมมติว่าตลาดหุ้นมันกลับตัวนะครับแล้วก็ เราเล็งที่จะเทรดหุ้น DW ที่เป็นหุ้นฮ่องกงนะครับพยายามดูหุ้นที่เป็นแบบมี fundamental มี story ที่แบบว่าชั้นนำแล้วก็กราฟเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งและเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะวันนี้เราเลือกตัว 1810 นะครับก็คือหุ้นเสี่ยวมี่นะครับเราน่าจะรู้จักกันนะแต่ขึ้นไปแล้วด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นลักษณะของการที่ลุ้นกับตัวไป test new high ที่เคยทำไว้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นเข้ามาใกล้บ้านล่าสุดแล้วนะครับบ้านล่าสุดเนี่ยจะอยู่ประมาณใกล้ๆประมาณแถว16 บาทเอ้ยไม่ใช่16ดอลฮ่องกงดอลลาร์นะครับ
ค่ะ
ในเชิงของตัว support ข้างล่างก็คือพยายามหาจังหวะซื้อ call แล้วกันนะครับแล้วก็ support จะอยู่ที่ประมาณแถว15 บาทเอ้ย15 ดอลฮ่องกงดอลลาร์นะครับแล้วก็14.8ครับสองเลขตรงนี้ก็พยายามหาจังหวะซื้อ call แล้วก็พยายามเกาะเทรนไปนะครับลุ้นขึ้นมากกว่าลงครับ
ค่ะ ก็คือย่อคอนะคะ คือย่อบาย
ใช่หาจังหวะซื้อ call ใช่ย่อซื้ออะครับ
ค่ะ ย่อซื้อนะคะ แล้วก็รันไปสัก
หาจังหวะเล่นทางขึ้น
ค่ะ รันไปมีแนวต้านเท่าไหร่คะ
ตอนนี้เนี่ยตรงใกล้ๆ16 เหรียญก่อนนะครับแล้วก็ถัดไปทุกๆ 15แล้วกันนะ
ค่ะ
0.5 เหรียญนะครับ16 15 16.5 แล้ว 17ครับ
ค่ะแล้ว
ลุ้นขึ้นไปเทรนข้างบนครับ
มีจุด stop loss ไหมคะ
ถ้าเร็วๆเลยคือ15 เหรียญครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณกลยุทธ์นะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ หุ้นเด่นกราฟสวยนะคะ ตัวของหุ้นเสี่ยวมี่นะคะ เป็นหุ้นที่ตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 15-16 เหรียญนะคะ ก็ take profit นะคะ ขึ้นไปทีละ 0.5 นะคะ ส่วนจุด stop อยู่ที่ประมาณ 15 เหรียญก่อนนะคะ ก็มองขึ้นสำหรับหุ้นตัวนี้ แต่ท่านสามารถเทรดผ่าน DW ที่ ตลาดหุ้นไทยได้นะคะ ของ Macquarie DW28 ค่ะ ก็สามารถใช้ตัว DW เข้าเทรดได้เลย แสนสะดวกสบายนะคะ ตัวย่อนะคะ ZIAOMI 28C 2403A ค่า Gearing 4.8 Sensitivity 0.36 แล้วก็มีอีก1ซีรีส์ด้วยนะคะ เป็น 2404 นะคะ ท่านสามารถที่จะเทรดนะคะ ผ่าน DW ที่อ้างอิงกับหุ้นฮ่องกงได้กับบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie หมายเลข 28 ค่ะ สามารถติดตามมุมมองและคำแนะนำจากนักวิเคราะห์ได้ทาง LINE @ThaiDW นะคะ สแกน QR Code ข้างจอได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกดูตาราง Gearing เลือกซีรีส์ต่างๆ ทำความรู้จักกับ DW นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์และก็ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie นะคะ Macquarie DW28 เขามีทั้งตลาดหุ้นฮ่องกง ทั้งดัชนีหางเซ็งหางเซ็งเทค มีทั้งหุ้นรายตัวที่อ้างอิงกับหุ้นฮ่องกงเป็น DW ที่อ้างอิงกับหุ้นฮ่องกง และยังมีดัชนีในฝั่งของสหรัฐอเมริกา ดาวโจนส์ NASDAQ S&P 500 Index รวมถึงตลาดหุ้นไทย SET50 หุ้นรายตัวด้วยนะคะ นี่คืออีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนค่ะ ที่จะช่วยปั้นพอร์ตให้ท่านนะคะ เพราะว่ามี leverage นะคะ แล้วก็ มีโอกาสในการเทรดเนี่ยหลากหลายนะคะ ไม่ใช่กระจุกอยู่ที่เพียงแค่ตลาดหุ้นไทยเท่านั้นนะคะ มีหลายตลาดให้ท่านเลือก เทรดผ่าน DW หมายเลข 28 Macquarie ค่ะ ใครเทรด DW อยู่แล้วนะคะ ขอให้เลือกหมายเลข 28 Macquarie นะคะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Macquarie ค่ะ
Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ThaiDW